ขาลายด้วย นี่ ออกเยอะมากเลยนะคะนี่ เยอะเลยนะคะนี่ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะเก็บได้แล้วนะคะ ทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้จ๋าจะพา มาดูเห็ดนะคะว่ามันออกหรือยัง เห็ดมันปูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่คือป่าเห็ดนะคะทุกคน ที่เห็นเขียวๆนั่นก็คือต้นบลูเบอร์รี่นะคะ เลยนะคะเล็กๆเนี่ย ทุกคนดู อู้ นี่นะคะ นี่ เห็ด เห็ด เห็ดนะคะ เห็ด นี่ ออกเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ นี่ อืม ยุง ยุงแหม นี่อย่างเล็กๆ เต็มเลยนะคะ นี่ นู่น ทุกคนมันเพิ่งจะเล็กๆเองนะคะ นี่ ยังไม่โต กำลังออก เต็มเลย อุ้ยยุงเยอะจังเลย เพิ่งเล็กๆเอง นี่นะคะทุกคน เห็ด เสียงได้ยินเสียงยุงไหมคะ นี่เต็มเลย อันนี้ก็บานแล้ว ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่ เยอะมากเลยนะคะ อุ้ยยุง พี่มหายุง เต็มเลย เล็กเพียบเลยนะ นะ อวบๆเลยนะคะ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะเก็บได้แล้วนะคะ นู่นทุกคนเห็นไหม นี่ กำลังออก ทุกคนดู คลิปนี้จ๋าก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจ๋าจะพาเพื่อนๆเก็บเอาไปแกง แต่ว่าจ๋าจะเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่ประมาณอีกสักสองอาทิตย์ น่าจะเก็บได้แล้วค่ะ